ประเด็นที่ HR ต้องเจอแน่ๆคือทำยังไงให้ถูกใจระหว่างนายจ้างและลูกจ้าง และเราจะ balance สองสิ่งนี้ยังไง LAW เคลียร์ to HR ทำยังไงให้ถูกใจนายจ้างและลูกจ้างครับ สวัสดีครับพี่พลอย
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่เกี่ยวกับ LAW เคลียร์ to HR กันใน HR ในสายตาพี่พลอยครับมันเป็นแบบไหนบ้างครับ
สำหรับยุคนี้เนาะก็ไม่ได้จำกัดในเรื่องของสาขาที่เรียนจบแล้ว hard skill มันเรียนกันได้ พี่ว่าที่สำคัญที่สุดในยุคนี้คือ soft skill นะเพื่อนๆเคยได้ยินคำว่า soft skill มาแบบตลอดเวลาจำเป็นต้องมีเนาะหลายคนอาจจะมองว่าเหมือนเราพูดพอเป็นพิธีอะแต่จริงมันสำคัญมาก คือเรื่องของความฉลาดทางอารมณ์ เพราะว่า HR ต้องเจอคนหลายประเภทมากๆ ทั้งลูกจ้างเองที่อยู่ในองค์กรรวมถึงผู้สมัครงานที่มาสมัครงานเยอะมาก
อืม
ถ้าเราไม่มีความฉลาดทางอารมณ์มากพอ พี่ว่าเราปสดนะ แล้วเราก็จะทำงานอยู่ไม่ได้ และที่สำคัญที่พลาดไม่ได้คือความรู้ด้านกฎหมายแรงงาน
แรงงานเป็นเรื่องสำคัญเลยเพราะว่าที่
มาก
HR หลายคนไม่ได้จบตรงสายด้วยแล้วมันเป็นข้อด้อยที่มาทำ HR แล้วก็ทำสัญญาจ้างผิดๆหรือออกกฎผิดๆนะครับ
ใช่ ไม่อยากโทษฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง แต่ในฐานะที่เราเข้ามาในวิชาชีพเนี้ยก็รู้อยู่แล้วว่ามันเกี่ยวข้อง ครึ่งหนึ่งแล้วกันเราต้องรู้เองอยู่แล้วว่าต้องรู้จะอ้างว่าไม่รู้ไม่ได้ คือตามกฎหมายอ่ะแน่นอน เราอ้างว่าไม่รู้อ่ะก็ไม่ได้แปลว่าเราจะพ้นผิดไงฉะนั้นจึงจำเป็นต้องรู้มาอยู่แล้ว แต่อีก 50% อ่ะนายจ้างเองก็ต้องมีส่วนผลักดันให้ HR เรียนรู้ในเรื่องของกฎหมายด้วยเช่นกัน
แน่นอนว่า LAW เคลียร์ก็มีการสอนพี่พลอยถ้าเกิดอยากจะเรียนกับพี่พลอยเนี่ย
อันนี้ก็คือไม่ได้ขายคอร์สเลยนะ
ไม่ได้ขายแต่เป็นการชี้แนะว่าเราจะไปหาความรู้ที่ไหนขอ
<laughs>
detail หน่อยว่าเราสมัครเรียนได้ที่ไหนบ้าง
โอเค สำหรับคนที่สนใจในการตั้งใจทำคอร์สนี้มา เป็นเรื่องที่ทุกคนต้องรู้อะถ้าข้ามในส่วนนี้ไปอะคุณจะไป advance ไม่ได้พลอยตั้งใจทำมาเพื่อให้ทุกคนเข้าใจกฎหมายแรงงานได้แบบที่ไม่ท่องจำอะน้องเพื่อน เข้าใจเจตนารมณ์ของกฎหมาย เราก็ไม่ต้องท่องจำไง พอเราเข้าใจแล้วเราก็ไปปรับใช้ได้ถูกต้องด้วย ถ้าสนใจก็สามารถสมัครเข้ามาได้เลยค่ะ รุ่นที่ 4 แล้ว
หรือจะเป็นให้อีเมลมาเพื่อจะสอน in-house ด้วยใช่ไหมพี่พลอยก็ได้ไหม
ได้เช่นเดียวกัน ถ้าอยากจะให้มีเข้าไป training in-house โดยตรงก็มาได้ทางอีเมลค่ะ
HR เนี่ยเป็นตำแหน่งที่ทุกคนเกลียดที่สุดในออฟฟิศพี่พลอยคิดว่ามันจริงหรือเปล่าอ่ะ
อุ๊ย พี่ว่าจริง คนมาดราม่าในช่อง LAW เคลียร์ก็เยอะ
ว่าแบบบ้าอำนาจเป็นตัวแทนนายจ้าง
ใช่ แต่ไม่อยากให้เหมารวมนะ อย่าเหมารวมว่าอาชีพนี้คือคนไม่ดีอ่ะ มันไม่ใช่ มันเป็นเรื่องปัจเจกมากๆ HR ที่มืออาชีพ HR ที่เป็นผู้เสียสละก็มีเยอะเหมือนกัน แต่ในขณะเดียวกัน HR ที่หลงในอำนาจก็ม
ก็มีพี่พลอยคิดว่า
ี
HR ประเภทไหนที่แบบลูกจ้างแบบไม่ชอบเลย
โอ้โห ก็ต้องหลงอำนาจแหละ ด้วยหน้าที่งานเขาอ่ะ เขาได้รับมอบหมายจากนายจ้างเนาะ ให้กำหนดนโยบาย blah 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 ก็เลยอาจจะหลงผิดไปไง แล้วพอหลงผิดไปอ่ะ ก็เข้าใจว่าฉันมีสิทธิ์สั่ง ฉันแบบมีสิทธิ์ลงโทษ จริงๆ คุณก็คือลูกจ้างเหมือนกันน่ะ คุณไม่ได้อยู่เหนือกว่าไง ไม่มีใครชอบหรอกค่ะ
นายจ้างแบบฉันจะเอาแบบเนี้ยอยู่ไปทำมาควรที่จะ protect ตัวเองยังไงดี
หมายถึงว่าให้ทำสิ่งที่ผิดกฎหมายเหรอคะอันดับแรกเลย
ใช่
เราต้องไปหา เคสอาจจะเป็นคำพิพากษาก็ได้ หรือว่าในข้อกฎหมายว่าถ้าเราผิดในเรื่องนี้จ่ายค่าจ้างไม่ครบ น้อยกว่าค่าแรงขั้นต่ำมันมีดอกเบี้ยอีกเท่านี้ มีค่าปรับอีกอาจจะต้องเสียอีก 720% ต่อปีทำข้อมูลไปให้นายจ้างทราบว่าโอเค เราทำผิดเนี่ยผลตามมาเป็นแบบนี้นะ เคยมีคำพิพากษาแบบนี้ผลสุดท้ายนายจ้างแพ้นะ ไม่มีโอกาสที่จะเลี่ยงตรงนี้ได้เลย ฉะนั้นการที่เราพยายามประหยัดงบเลยกันทำผิดเพื่อให้เราไม่ต้องจ่ายแพงเนาะ สุดท้ายคุณจ่ายหนักกว่าเดิม ก็ทำข้อมูลตรงนี้ไปให้นายจ้างดู เราจะไปอธิบายเขาโดยไม่มีข้อมูลอะไม่ได้ คือถ้าเราไปอธิบายโดยที่ไม่มีข้อมูลแล้วนายจ้างแบบแอนตี้เราพี่ว่าไม่แปลกนะ แต่ถ้าเรามีข้อมูลที่ชัดเจน มีข้อมูลกฎหมายว่ามันคือมาตรานี้ ให้นายจ้างรู้ แต่ถ้าเขานิ่งเฉยอะพี่ว่าถ้าเราเป็น HR ที่มืออาชีพมากพอเราอย่าไปอยู่เลย องค์กรแบบนี้มันไม่โตหรอก
บริษัทเราโดนฟ้องเนี่ยมันจะมีเป็น way ที่ว่านายจ้างอาจจะไม่รู้หรอกและ HR ทำไปเองเพราะตามความเคยชินแบบนี้เราควรลงโทษ HR ไหมหรือจริงๆแล้วก็เป็นความผิดของนายจ้างเช่นกัน
คือถ้าผลตามกฎหมายอ่ะเป็นของนายจ้างอยู่แล้ว เพราะว่าเป็นบริษัทเนาะก็ต้องฟ้องนายจ้าง HR ครึ่งครึ่งหรือกันอ่ะคือจริงๆนายจ้างเองในฐานะผู้ประกอบการคุณก็ต้องรู้นะคุณจะบอกว่าไม่มีเวลาหาข้ออ้างตรงนี้แบบมันไม่ได้อยู่แล้วไงส่วน HR เองอ่ะคุณเข้ามาทำงานก็ไม่ใช่มีอะไรก็ทำทำทำไงก็ต้องมีการ recheck ด้วยอ่ะ
การเตือนเนี่ยเราเตือนยังไงไม่ให้เสียมิตรภาพผมไปเจอในกลุ่มเราเคลียร์ครับเจอโพสต์หนึ่งเขาโดนใบเตือนครั้งแรกแล้วก็เป็น panic เลยในเมื่อเขาทำผิดแล้วเราควรจะเตือนยังไงให้มัน soft ที่สุด
ถ้าเขาผิดครั้งแรกอะใจดีก่อนก็ได้ ถ้าไม่ใช่ความผิดร้ายแรงเนาะเตือนด้วยวาจาก่อน แต่ว่าเวลาเตือนอะไม่ใช่เรียกมาต่อว่า คือเราก็อธิบายตามข้อเท็จจริงว่าเขาผิดอะไร อันนี้มันจะส่งผลเสียอย่างไร แล้วถ้าทำผิดครั้งต่อไปจะออกหนังสือเตือนนะพี่ว่าถ้าเราเคลียร์ตรงนี้ให้ชัดเจน เราอธิบายด้วยเหตุและผล ไม่มีการใช้อารมณ์ ไม่มีการใส่ความหรือว่าพยายามไปข่มขู่เขากดดันเขาอะสุดท้ายดีไม่ดีอะลูกจ้างคนนั้นอาจจะมีพฤติกรรมที่ดีขึ้นกว่าเดิม ตั้งใจทำงานมากขึ้นกว่าเดิมก็ได้
ประจานหน้ากลางออฟฟิศเลยพี่พลอยถ้าเกิด
โอ
HR รับรู้ HR ควร take attention ไงดีครับ
การเตือนเนี่ยตามกฎหมายแรงงานอะเจตนารมณ์เขาคือต้องการให้ลูกจ้างปรับปรุงตัวนะ ไม่ใช่ต้องการที่จะประจานให้เกิดความอับอาย ถ้าเป็นกรณีหัวหน้างานอะพี่ว่าองค์กรเองก็ต้องควรมีการแนะนำว่าคุณเป็นหัวหน้าเวลาที่ลูกน้องทำผิด คุณควรจะเตือนอย่างไรด้วยวิธียังไงอะถ้ามันถึงขั้นที่ต้องออกหนังสือเตือนก็ออกไปตามข้อเท็จจริง แล้วก็แจ้งเขาว่าคุณผิดยังไงไงถ้าไม่ใช้อารมณ์อะมันจบอะ
HR เนี่ยมันก็ทำเพื่อนายจ้างเท่านั้นแหละไม่ได้ทำเพื่อคนทำงานหรือจริงๆแล้วมันก็เป็นหน้าที่เขาที่ต้องทำพี่พลอย
พี่ว่ามันต้องครึ่งๆอ่ะ สุดท้ายแล้วเรารับเงินเดือนจากใครอ่ะ ถ้านายจ้างบังคับ HR ออกนโยบายที่มันขัดต่อกฎหมาย พี่ว่าเราก็ไม่ควรทำงานที่นั่นตั้งแต่แรกไง แต่ว่าอีกส่วนหนึ่งที่เราต้องทำเพื่อเอาใจนายจ้างอ่ะ มันก็ต้องทำมันก็ต้องแบ่งไปด้วยแหละ เพราะในฐานะที่เราเป็นลูกจ้างเขา แต่ส่วนที่เราต้องทำเพื่อ support พนักงานเพื่อให้มันเหมาะสมต่อวัฒนธรรมองค์กรของเราเพื่อให้ลูกจ้างรู้สึกดีแล้วก็มันก็ส่งผลต่อประสิทธิภาพในการทำงานมันก็เป็นหน้าที่ HR เหมือนกันที่ว่าถ้าเราอยากจะ support พนักงานเนาะเราควรจะมีการทำนโยบายคือเราทำขึ้นมาแล้วเราต้องอธิบายนายจ้างด้วยว่าถ้า support พนักงานแล้วอะนายจ้างได้ประโยชน์อะไรพี่ว่าตรงเนี้ยมันจะไปด้วยกันได้ทั้งฝั่งพนักงานทั้งฝั่งนายจ้างเพราะนายจ้างพอเห็นแล้วว่าอ๋อโอเคถ้ามีสวัสดิการแบบนี้พนักงานแบบเขาจะชอบเขาจะรู้สึกดีกับองค์กรมันคือภาพลักษณ์องค์กรนะมันอาจจะมีสถิติข้อมูลอะไรออกมาว่าถ้าทำแบบนี้ส่งผลต่อประสิทธิภาพการทำงานที่ดีขึ้นมันก็อาจจะส่งผลต่อรายได้โอกาสทางธุรกิจใดๆมันอยู่ที่วิธีการสื่อสารอะพี่ว่า HR เนี่ยหน้าที่หนึ่งที่สำคัญมากๆคือดีไซน์การสื่อสารอะมันจะสื่อสารยังไงเพื่อให้ทั้งสองฝั่งนายจ้างพนักงานอะเกิดความจงรักภักดีต่อกันอะคือรักกันอะคือไปด้วยกันได้อยู่ในองค์กรอย่างอบอุ่นด้วย
อคติไม่รับเด็กจบใหม่ พี่พลอยคิดว่ามันเป็นทุกองค์กรไหมหรือจริงๆแล้วมันเป็นปัญหาที่เขาไม่มีประสบการณ์เอง
อ๋อ ต้องบอกว่าพอพูดว่าจบใหม่อ่ะมันมีความน่ากลัวอย่างหนึ่งว่าจบใหม่อ่ะแต่องค์กรฉันแบบสร้างธุรกิจมากี่ปีแล้วอ่ะจะเอาคนจบใหม่มาทำงานแบบจะต้องมาสอนอีกเยอะขนาดไหนอ่ะเป็นธรรมดาแล้วกันที่คนจะกลัวว่าจ้างจบใหม่มาแล้วจะไม่ได้เรื่องทำงานไม่ได้ พี่ก็อยากจะบอกกับน้องจบใหม่ว่าในเมื่อคุณอาจจะเสียเปรียบในตรงนี้ในฐานะที่คุณมีติ่งคำว่าจบใหม่มาซึ่งเป็นธรรมดาที่ฝั่งนายจ้างที่เขาเป็นคนจ่ายเงินให้เราเขาจะมองว่าเราแบบทำงานไม่เป็นอะเราจึงมีหน้าที่โชว์ความสามารถของตัวเองออกมาให้เขาเห็นได้ชัดเจนมากที่สุดไม่ว่าจะเป็นการสร้างตัวตนในโซเชียลเนาะนี่คือวิธีการง่ายที่สุดเลยนะพี่เห็นบางคนน่ะที่เขาทำโซเชียลของตัวเองน่าสนใจอะไม่ต้องไปส่งเรซูเม่เลยนะนายจ้างติดต่อหาเองเลยอะไรเงี้ยไม่ต้องยื่นเรซูเม่เพราะว่าโซเชียลของคุณอะคือเรซูเม่แล้วอะไรแบบนี้ก็มีเยอะนะถ้าเราโชว์ความสามารถของตัวเองออกมาโดยไม่ต้องมาบอกว่าอ๋อหนูมีความสามารถด้านการตลาดค่ะหนูเขียนคอนเทนต์เป็นก็ทำออกมาเลยสิให้นายจ้างเขาได้เห็นพี่ว่าเนี่ยคือหน้าที่ของน้องจบใหม่ที่ต้องแสดงให้นายจ้างเห็นว่าฉันมีความสามารถในขณะเดียวกันถ้านายจ้างเห็นตรงนี้แล้วอ่ะพี่ว่าก็ควรจะเปิดรับน้องเข้ามาเพราะว่าน้องจบใหม่จะมีข้อได้เปรียบตรงที่เขาไม่มีกรอบเขามีความสร้างสรรค์ต้องยอมรับในความสามารถของน้องแต่ว่าพี่รุ่นเก่าก็ไม่ใช่ว่าไม่มีความสร้างสรรค์เลยแต่ว่าเพิ่งเรียนจบอ่ะมันก็ได้ความรู้ใหม่ๆที่มันอัปเดตมาเอามาทำงานด้วยกันอ่ะพี่ว่ามันจะเกิดสินค้าและบริการที่ยอดเยี่ยมมากๆ
เป็นปัญหาประจำทุกเดือนก็คือเงินเดือนไม่ตรงเราได้เงินเดือนไม่ครบและ HR ก็บอกว่าไม่ตรวจสอบเช็คเองจะมาโทษฉันทีหลังมันก็นานไปปะ อย่างเงี้ยใครผิดพี่พลอย
อันดับแรกพี่ขอพูดก่อนด้วยความที่พนักงานองค์กรมันเยอะมากเนาะการที่มันจะมีความผิดพลาดพี่ว่ามันก็เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นได้อย่าพูดว่าเป็นเรื่องปกติด้วยกันมันห้ามผิดอยู่แล้วแต่มันมีโอกาสอยู่แล้วแหละเพราะว่าพนักงานเยอะเนาะพี่ขอตอบอย่างนี้ไม่โทษใคร เพียงแต่ต้องจ่ายให้ครบ เพราะตามกฎหมายคือนายจ้างต้องจ่ายครบและตรงเวลา การที่นายจ้างจ่ายไม่ครบไม่ตรงเวลา นั่นคือคุณผิดนัด มีดอกเบี้ย 15% ต่อปี ฉะนั้นพี่มองว่าลูกจ้างเองเมื่อรู้ว่าไม่ครบก็มีหน้าที่มาแจ้ง HR หรือคนที่เกี่ยวข้อง เมื่อรู้ว่าไม่ครบก็ต้องดำเนินเรื่องให้เรียบร้อย ต้องจ่ายให้ครบ คือยุคนี้ไม่ต้องโทษ พี่ว่าเสียเวลาอย่าไปโทษว่าใครผิด ช่วยกันทำให้ถูกต้องแค่นั้นเอง
ลูกจ้างแบบไปโกงสวัสดิการเลยอย่างนี้เกิดขึ้นได้ไหมพี่พลอย
ก็ได้เลยไงก็เพราะว่ามาตรา 70 นายจ้างต้องจ่ายให้อย่างน้อยเดือนละ1ครั้ง ก็คือตรงเวลาตามที่ตกลงกัน แล้วก็ครบด้วย แล้วคุณไม่ทำตามกฎหมาย มันก็แปลว่าคุณผิด ลูกจ้างก็ไปใช้สิทธิ์ได้เลย นายจ้างเสียเวลานะเสียภาพลักษณ์องค์กรด้วยอ่ะมันวุ่นวายไปหมดอ่ะทำไมไม่แก้กันภายในคือมันจบนะน้องเพื่อนคืออ่ะโอนเลยอย่างนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เลย HR แล้วเนี่ยสิ่งที่เขาควรให้ความแฟร์ในความหมายไหนบ้างในอาชีพ HR ครับ
แฟร์กับตัวเอง ต้องรู้ว่าจรรยาบรรณในอาชีพของตัวเองอ่ะมันคืออะไร เรามีหน้าที่ในการบริหารจัดการทรัพยากรบุคคล เราไม่ได้มีหน้าที่ในการเอาใจนายจ้าง แต่ในขณะเดียวกันเราก็เป็นลูกจ้างเขาเนาะก็ต้องทำงานตามคำสั่งเขาแหละ แต่อะไรที่มันผิดเราก็ชี้แจงไปโดยมีข้อมูลยืนยันด้วย ในขณะเดียวกันฝั่งลูกจ้างเอง เราก็มีหน้าที่ในการสื่อสารให้เขาเข้าใจสิทธิ์ของตัวเอง ให้เขาเข้าใจว่าแบบนี้คือผิดทำไมถึงผิดที่ถูกต้องทำไมถึงเป็นแบบนี้ HR คือนักดีไซน์การสื่อสารนะคุณจะสื่อสารอย่างไรให้ลูกจ้างเข้าใจตรงกันแล้วเขายังรู้สึกดีกับสิ่งที่คุณสื่อสารออกมา แกต้องทำนะ กับเรามีกฎระเบียบแบบนี้ออกมา เพื่อให้ทุกคนปฏิบัติตามนำไปสู่การเกิดระเบียบในองค์กร ถ้าเราไม่มีปัญหานี้จะส่งผลบาบาบาจะยังไงล่ะ <laughs> ใช่ปะล่ะ
ก็ที่นี่ทำแบบนี้ก็รับไม่ได้ก็ไปที่อื่นซะ
ความหมายเดียวกันนะ ตามนโยบายของเราเนาะเราทำแบบนี้เพื่ออะไรกับถ้ารับไม่ได้ก็ไปที่อื่นอะอยากให้เขาทำตามอะแต่เราบอกว่าถ้ารับไม่ได้ให้ไปที่อื่น ใครจะอยากทำตามใช่ปะดูที่แบบวิธีการสื่อสารด้วย
การที่เราอยากเป็น HR มืออาชีพเนี่ยเราควรที่จะรู้อะไรเบื้องต้นบ้างครับ
เอาเบื้องต้นเลยพี่ว่ามันก็เป็นเรื่องของ hard skill การ manage คน อันนี้เป็นเรื่องที่เราต้องรู้อยู่แล้ว ซึ่งไม่จำเป็นต้องจบสาขาตรงก็ได้ เพราะว่ามันก็มาศึกษาเองได้เนาะรวมถึงประสบการณ์จากการทำงานจริง อันที่2คือกฎหมายแรงงาน เอาพื้นฐานก็ได้ค่ะ พื้นฐานต้องรู้อยู่แล้วเนาะรวมไปถึงเราจะต้องทำในเรื่องที่มัน advance ขึ้น เราก็ต้องศึกษาที่มัน advance ขึ้น คือต้องล้อไปตามกัน และส่วนที่ 3 ที่แบบพี่ให้ความสำคัญมากๆเลย คือ soft skill ความฉลาดทางอารมณ์อะสุดท้ายแล้วนะ คนที่เก่งมากๆน้องเพื่อน แต่คุณไม่มีความฉลาดทางอารมณ์อะพังนะแต่พูดอย่างนี้ก็ไม่ได้หมายความว่า โอ๊ยงั้นมี soft skill ดีอย่างเดียวเลย ไม่ต้องมี hard skill ก็ไม่ได้อีก hard skill อะต้องมีอยู่แล้ว แต่ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามคุณไม่มีความฉลาดทางอารมณ์ คุณไม่มี soft skill อะพังหมดเลยคือศูนย์เลย เพราะ HR มันเจอคนเยอะ แล้วถ้าคุณควบคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้อะโหไม่ cool เลยอะเละ
ผมว่ามันเป็นการให้ประสบการณ์ที่ไม่ดีต่อพนักงานด้วย
ใช่ใช่
แล้วมันจะหลอนไปว่าเฮ้ยคนนี้อย่าไปคุยเยอะนะเขาดุอย่าเข้าใกล้เลย
หน้าที่ของคุณคือ manage คน
คน
บริหารจัดการทรัพยากรบุคคลให้มีประสิทธิภาพให้เกิดบรรยากาศที่ดีอ่ะแต่ว่าคุณควบคุมอารมณ์ไม่ได้
อืม อืม
ก็คงอยู่ในอาชีพนี้ได้ไม่นาน หรือนายจ้างเองก็คงไม่ happy ที่จะจ้างคุณไง
อืมในอนาคตเนี่ย HR มันจำเป็นกับทุกบริษัทไหม
ถ้ามันมี AI บางองค์กรอาจจะใช้แล้วนะ AI ที่เป็น robot อ่ะอันไม่บ่นด้วยนะ เราอาจจะมีแต่ว่ามีไม่ต้องเยอะมากนะตอนนี้หลายบริษัทอาจจะมี HR แบบเป็นแผนกแบบเยอะมากๆไงแต่อนาคตอาจจะมีแบบแค่นิดเดียว แล้วก็มี robot มาช่วยก็ได้นะ คือคนที่เป็นคนเนี่ยอาจจะเป็นคนมีหน้าที่สร้างนโยบายไง robot ก็เป็นคนช่วยกระจายงาน manage คนอะไรแบบนี้อาจจะคุ้มกว่าการจ้างคนเยอะๆนะ
อาก็
เพราะว่าน้องไม่บ่นไงน้องไม่เรียก OT ไง
น้องทำอาจจะทำสัญญาจ้างแบบถูกกฎหมายได้ด้วย
<laughs> ไม่ต้องจ่ายค่าจ้างด้วยไงซื้อมาทีเดียวใช่ปะล่ะ
LAW เคลียร์ to HR ทำยังไงให้ได้ใจทั้งนายจ้างและลูกจ้างเราถกเราเถียงวันนี้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดอยากจะทำให้ถูกต้องตามกฎหมายเนี่ยเราทาง LAW เคลียร์เราก็มีสอนคอร์สหรือจะไป training in house ก็ทำได้นะครับ ติดตามได้ที่ไหนครับพี่พลอย
ติดตามมาที่โซเชียลของเราที่ช่องนี้ก็ได้เหมือนกันค่ะ
อืม อืม ถ้า HR คนไหนหรือลูกจ้างคนไหนอยากจะมาแชร์ประสบการณ์เรื่องของ HR นะครับก็อย่าลืมมาคอมเมนต์ด้วยนะครับ
คอมเมนต์ได้แต่ว่าต้องมีเหตุผลด้วย
เหตุผลนะครับ ครับก็อย่าลืมนะครับติดตามช่อง LAW เคลียร์กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับ เพื่ออย่าลืมสาระดีๆทุกวันนะครับ